ครับวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยวันนี้เรามาพูดคุยกันถึงในเรื่องของดวงชะตาราศีของ ชาวราศีเมษกันก่อนว่าภายในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้น จะเป็นอย่างไรให้ท่านเข้ามาตรวจดูและก็มารับฟังกันก่อนว่าภายในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง เนื่องด้วยในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นได้มีดวงดาว ต่างๆนั้นมีการโคจรโยกย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่งจึงทำให้ ชาวราศีเมษนั้นก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงได้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็อีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการงาน การงานในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีเมษก็มีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนจากที่เคยไม่มีงานทำต่อจากนี้ไปท่านจะมีงานทำ และจะเป็นงานที่ดีสำหรับท่านท่านเคยอยากได้งานอะไร ในช่วงนี้ก็จะได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและมีความปรารถนาอยู่ในช่วงก่อนนั้น เมื่อก่อนนั้นท่านเคยว่างงานไม่มีงานทำไปสมัครงานอะไร กับใครก็ยังไม่ได้งานทำเพราะฉะนั้นท่านก็เป็นคนว่างงานอยู่ แต่ต่อจากนี้ไปพอเข้าสู่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้น ดวงชะตาของชาวราศีเมษก็กลับมาฟื้นคืนดีขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ในเรื่องของการงานในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จ จะเป็นเงินเป็นทองเกี่ยวกับตัวของท่านอีกในเรื่องของโชคลาภก็มีอยู่ ในช่วงนี้บางคนนั้นไปสมัครงานอะไรเขาไว้ ในช่วงนี้ก็จะได้งานทำที่ดีจะเป็นงานที่โดดเด่นทำแล้ว ตัวท่านจะมีชื่อเสียงอีกต่างหากในช่วงของต่อไปนี้ ในเรื่องของการงานการเงินอีกเช่นเดียวกันการเงินของท่านก็จะอุดมสมบูรณ์พรั่งพร้อม ผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนนั้นถือว่าการเงินก็ไม่ค่อยดีท่านจะหยิบจับทำอะไร ในช่วงนั้น ก็ไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้น ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงก่อนนั้นถือว่ามีบ้างไม่มีบ้างบางทีบางครั้งนั้นต้องไปขอหยิบขอยืมคนอื่นเอามาทำทุนเอามาสร้างเนื้อสร้างตัว บางครั้งบางคราวก็ไม่ได้ไปขอยืมใครเขาก็ไม่ให้ ในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของชาวราศีเมษจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทำงานอะไรกับใครก็โดนเอารัดเอาเปรียบอยู่เสมอไม่ว่าจะทำงานส่วนรวมหรือจะทำงานส่วนตัว ทำงานส่วนตัวก็ถือว่าในช่วงก่อนนั้นมีการขลุกขลัก ชักหน้าไม่ถึงหลังในเรื่องของการเงินการทอง ในเรื่องของการงานก็สะดุดอยู่เรื่อยๆทำงานรวมกับใครก็โดนเอารัดเอาเปรียบ เพราะฉะนั้นในช่วงต่อไปนี้ชาวราศีเมษก็จะฟื้นคืน ขึ้นมาดวงชะตาของท่านจะดีกลับมาดีอย่างเดิม และจะดีกว่าเดิมอีกในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีเมษนั้น จะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นท่านจะลงทุนอะไร ในช่วงนี้ท่านรีบลงทุนได้เลยท่านจะมีกำไรกำไรที่ดี จะมีคนให้การสนับสนุนท่านรวมทั้งมีญาติพี่น้องและบรรดาเพื่อนฝูงแต่หากว่าเราเป็นลูกน้องเขาก็จะมีเจ้านายรักใคร่และเอ็นดูเราจะทำให้ตัวเรานั้นในช่วงต่อไปนี้มีแต่โชคมีแต่ลาภเข้ามาหาตัวเรา ในเรื่องของการงานก็จะทำงานที่ดีมีชื่อมีเสียงอีกต่างหากแต่หากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขายในช่วงนี้ก็ถือว่าดีให้ท่านรีบลงทุนได้เลยไม่ว่าจะลงทุนมากลงทุนน้อยท่านก็จะได้กำไรกำไรอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงของเดือนกุมภานี้นั้นในเรื่องของการเงินก็ถือว่าชาวราศีเมษนั้น อยู่ในจุดยืนที่ดีอีกเช่นเดียวกันท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆถือว่าในเรื่องของการเงินในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นท่านจะมี ใช้มีสอยเรียกว่าไม่ขาดมือจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นท่านอยากได้ของ ที่เรียกว่าแพงๆก็สามารถซื้อได้ในช่วงนี้การเงินการทอง จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆชาวราศีเมษนับว่าประสบการณ์ที่ดีและมีโชคมีลาภอีกต่างหาก ในช่วงของวันที่ห้าของเดือนกุมภาพันธ์ จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีกุม ในช่วงนี้ชาวราศีเมษ ก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาเกยกับตัวของท่านโชคลาภก็จะมี หน้าที่การงานก็จะมีความเจริญรุ่งเรือง บางคนนั้นได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนในคนอีก ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นับว่าเป็นเดือนที่มีความหมาย ของชาวราศีเมษอย่างมากๆท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ เกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้นบางคนชอบไปติดต่อเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงิน นอกสถานที่อันนี้ก็ถือว่าดีท่านจะมีโอกาสไปพบปะสังสรรค์กับผู้คนอีกมากมายท่านจะมีประสบการณ์อีกท่านจะมีความรู้เพิ่มขึ้นอีก ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมษนั้นจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอ การเงินการทองก็ถือว่าไม่บกพร่องอะไรทั้งนั้นการงานก็ดีการเงินก็มีตามมาในเรื่องของโชคลาภดวงชะตาในช่วงของเดือนกุมภาท่านก็มีอยู่บ้างในช่วงนี้ท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ดูได้ลองดูได้ท่านอาจจะได้โชคได้ลาภเป็นก้อนโต อาจจะได้จับเงินหมื่นเงินแสนก็เป็นไปได้ ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นก็อยู่ในจุดยืนที่ดีแต่เข้ามาในช่วงของ วันที่สิบสามนั้นจะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ ในราศีกุมอันนี้ชาวราศี เมษนั้นก็ต้องระวังไว้บ้างจะเป็นการดีเกี่ยวกับในเรื่องชีวิตการทำมาหากิน ในช่วงนี้ให้ท่านระวังอาจจะมีคนคอยอิจฉาริษยาท่านหรือว่ามีคนคอย กลั่นแกล้งท่านท่านจะทำอะไรท่านระมัดระวังไว้จะเป็นการดี ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมอาจจะมีการอิจฉาหรือว่าจะมีการชิงดีชิงเด่นกันให้ท่านระวังไว้ ในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นต้องระวังอย่างมาก ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านจะมีเงินมีทอง แต่ก็จะมีคนคอยจ้องเอารัดเอาเปรียบท่านหรือ บางทีเขาอาจจะมาพูดจาดีเพื่อจะมาหลอกลวง ให้เราใจอ่อนเพราะฉะนั้น ให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการเงินการทอง ในช่วงนี้ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าให้ใครขอหยิบขอยืม ถ้าหากว่าเขาขอยืมไปแล้วอันนี้ก็จะทำให้ตัวเรานั้นต้องมีเรื่องมีราวกันก็ได้เพราะว่าเราไปเอาคืนหรือว่าเราไปขอคืน ในช่วงนั้นก็จะมีเรื่องมีราวกันก็เป็นไปได้ ทั้งๆที่เงินของเราเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ จะเป็นการดีในเรื่องของการเงินการทองชาวราศีเมษนั้นในช่วงนี้ถ้าพูดถึงว่า ตัวของท่านแล้วก็จะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นของใหญ่ของเล็กอะไรท่านก็ย่อมซื้อได้ ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินการทองชาวราศีเมษนั้นจะไม่สะดุดในช่วงนี้ท่านจะมีจับจ่ายใช้สอย จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆบางคนก็มาพึ่งพาอาศัยตัวของเราในช่วงนี้ถือว่าดวงของเราก็ยังพอไปได้และก็อยู่ในจุดยืนที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของโชคลาภก็พอมีอยู่บ้างชาวราศีเมษอาจจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูก็ลองดูได้อาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้บางคนนั้นก็มีโชคได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสน ในช่วงนี้ถือว่าดวงการเงินของชาวราศีเมษนั้น นับว่าอยู่ในช่วงของเดือนกุมภานี้ถือว่าดวงของท่านดีท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นโดยเฉพาะ ในเรื่องของการงานกับการเงินในเรื่องของคนรักคนใคร่เรามาตรวจดูกันสิว่าเป็นอย่างไรในช่วงนี้ในช่วงของเดือน กุมภาพันธ์นี้ความรักความใคร่สำหรับสำหรับคนที่ยังเป็นโสด เพิ่งจะเจอเจอกันหรือว่าเพิ่งจะคบคบค้าสมาคมกัน ในช่วงนี้แต่ให้ท่านระวังคำพูดคำจาอาจจะพูดไปแล้วจะมีการคิดมากหรือจะทำให้ต้องเอ่อความรักของเราต้องเหินห่างเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังในเรื่องของคำพูดคำจา อาจจะไม่ค่อยตรงกันหรือบางคนก็คิดไปอีกอย่างหนึ่งเราพูดดีแต่เขาก็คิดไปในทางไม่ดีเพราะฉะนั้นดวงกะดวงความรักของท่านที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงที่ท่านต้องระวังไว้ในเรื่องของคำพูดคำจาแต่สำหรับท่านใด ที่มีคู่อยู่แล้วก็จะอยู่ อยู่กินกันยั่งยืนถาวรจะมีความสุขมีความสุขอย่างมากมาย ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นท่านจะมีบุตรเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมืองอาจจะไปโชคดีไปพบใครอีกก็ได้ในช่วงนี้ในเรื่องของการคบคนอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านก็พอคบได้เพราะว่าดวงของท่านก็ยังแข็งอยู่ จึงทำให้คบใครก็คบได้ แต่บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะมีการหลอกลวงเรา ก็มีแต่อย่าไปไว้ใจมากนักเพราะว่าคนเราในช่วงนี้เรารู้แต่เพียงหน้าเราไม่รู้ใจเขาว่าเขาคิดอะไรกับเรา บางคนก็คิดดีบางคนก็คิดไม่ดีกับเรา เพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังไว้ในช่วงนี้ ในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นก็ยังแข็งแกร่งไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยเป็นอะไร น้อยครั้งที่จะเป็นโน่นเป็นนี่กับเขาบ้าง แต่ดวงการที่เรียกว่ากำลังของท่านนั้นยังดี จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นจึงทำให้ดวงชะตาของท่านนั้นไม่เจ็บไม่ป่วยเท่าไหร่นอกเสียจากคนที่สูงอายุอาจจะมีอยู่บ้าง ในเรื่องของโรคเก่าๆอาทิเช่นความดันไขมันเบาหวานหรือว่าภูมิแพ้อันนี้ท่านระวังไว้อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราอีกก็ได้เพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้จะเป็นการดีก่อนเข้านอนในช่วงนี้ถ้ามีโอกาสให้ท่านกราบพระไหว้พระ จะเป็นการดีสำหรับชาวราศีเมษภายในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้นั้น จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีมีนจึงทำให้ดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้น มีความโดดเด่นเกิดขึ้นอีกครั้งในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไร ก็จะมีความสำเร็จมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุน ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการอันนี้ถือว่างานของท่านนั้นดีจะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูเจ้านายก็รักใคร่และทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างที่เรียกว่าเห็นได้ชัดท่านเป็นคนตรงพูดจริงทำจริงทำอะไรก็ไม่เคยปิดบังเป็นคนที่เปิดเผยอยู่แล้วในช่วงนี้ถือว่าดวงของชาวราศีเมษนั้น ภายในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ท่านก็อยู่ในจุดยืนที่ดีทั้งนั้นสรุปโดยภาพรวมแล้วท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมษภายในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นไม่ว่าท่านจะลงทุนหรือว่าจะทำเกษตรกรอะไรก็แล้วแต่ท่านจะมีดวงที่ดีสำหรับชาวราศีเมษในช่วงนี้ท่านฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่อีกเราจะได้มาพบกันอีกเช่นเคยเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี